สวัสดีครับ ผมฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ครับ นักฟุตบอลทีมชาติไทยครับ ครับ ผมว่าไหนไปญี่ปุ่นมาหนึ่งปีก็ผมว่า ร่างกายผมค่อนข้างจะดีขึ้นมาก แล้วก็วิธีการเล่นที่ได้ไปเรียนรู้จากที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาสอนเรื่องระบบการเล่นวิธีการเล่นผมทำให้ผมพัฒนาขึ้นจากปีก่อนๆที่ผมเล่นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นก็เหมือนได้โตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ก็ผมว่าพัฒนาขึ้นหลายๆอย่างเลยหลังจากไปญี่ปุ่นมาหนึ่งปีครับ จริงๆกลับมาคือความคาดหวังของผมคืออยากอยากกลับมาติดทีมชาติ แล้วก็อย่างโค้ชนิโนะเขา เขาค่อนข้างจะเรียกตัวผู้เล่นที่ลงของสโมสรอย่างสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยครับก็คือวิธีการเล่นของทีมชาติกับสโมสรมันอาจจะไม่เหมือนกันแผนวิธีการเล่นอาจจะไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยอย่างสโมสรผมจะเล่นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าอย่างเราไปทีมชาติโค้ชต้องการเล่นอะไรเราก็ต้องปรับตามสไตล์ของโค้ชแล้วก็ของทีมที่ต้องการเหมือนกันครับแล้วก็พยายามรักษา มาตรฐานการเล่นของตัวเองให้ดีคือถ้าเราดีก็ต้องดีต่อไปเรื่อยไม่ใช่เราดีแล้วเรามาติดทีมชาติเราเราเหลิงเราไม่เอาแล้วเราคิดว่าเราติดทีมชาติแค่นี้เราพอแล้วแต่ถ้า เรารักษามาตรฐานการเล่นของตัวเองต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสติดไปตลอดเหมือนกันครับก็ก็ พยายามสู้ๆและพยายามรักษา มาตรฐานการเล่นของตัวเองให้ดีเพื่อที่จะเข้าตาของโค้ชแล้วก็เพื่อให้โค้ชกลับมาเรียกเราติดทีมชาติอีกครั้งครับ
ออกมาทางของฐิติพันธ์ซัดลูกนี้หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหฐิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับบีจีปทุมขึ้นนำ
ผมว่าทีมชาติไทยในในยุคโค้ชนิชิโนะก็ค่อนข้างจะมีการ pressing มากขึ้นแล้วก็ การต่อบอลที่ดีขึ้นจากปีก่อนๆเยอะขึ้นมากเหมือนกันครับปีที่ผมติดอย่างปีที่แล้วเงี้ยก็ค่อนข้างจะโค้ชค่อนข้างจะเข้ามาใหม่แล้วก็ค่อนข้างจะ เขาเพิ่งศึกษานักเตะใหม่จะรู้สไตล์การเล่นของนักฟุตบอลไม่ครบอะไรเงี้ยแต่พอโค้ชได้ทำงานกับนักฟุตบอลหลายๆเดือนไปเงี้ยทำให้วิธีการเล่นของทีมชาติไทยเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการเล่นที่ดีขึ้นแล้วก็สู้กับทีมในระดับเอเชียได้ได้อย่างสนุกครับไม่ไม่เหมือนแต่ก่อนที่เราเจอ ยู เอ อี อย่างเงี้ยอาจจะเป็นรองอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างเราเจอ ยู เอ อี ครั้งล่าสุดเราก็ เอาชัยชนะกลับมาได้อย่างเงี้ยครับ ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ เพราะว่าเราได้เห็นผู้เล่นหน้าใหม่เยอะแยะเลยครับ แล้วก็ ดาวรุ่งทุกคน อาจจะไม่ใช่ดาวรุ่งแรกอาจจะเป็นคนอื่นอย่างเงี้ยที่ฟอร์มดีโค้ชก็เรียกเข้ามาติดอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ดีของของทีมชาติทั้งนั้นแน่นอนครับก็ ก็อย่างผมก็ต้องพยายามรักษามาตรฐานของตัวเองครับ แล้วก็อย่างมีเด็กใหม่ขึ้นมาก็ ก็ต้องแข่งกับเด็กๆขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยครับก็ก็เป็นเรื่องที่ดีของทีมชาติที่มีตัวเลือก เยอะมากขึ้นก็ส่งผลที่ดีต่อทีมชาติในอนาคตครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับแฟนบอลทุกคนครับ เพราะว่าปีนี้ก็เป็นค่อนข้างเป็นปีที่ยากลำบากสำหรับทุกคนเลยไม่ว่าเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ football ทีมชาติไทยไม่มีเตะอะไรเงี้ยก็ อยากให้ก้าวผ่านเหตุการณ์ร้ายๆนี้ไปครับ แล้วก็ผมว่าโควิดมันก็ เริ่มซางแล้วแหละ ก็พยายามดูแลสุขภาพกันด้วยครับ แล้วก็ปีหน้าจะเป็นปีที่โควิดหาย แล้วก็ได้กลับมาเชียร์ทีมชาติไทยในให้สนุกในปีหน้าเหมือนกันครับ ขอบคุณครับ